นายกกระแตนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหลวงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพี่น้องประชาชนร่วมต้านโควิด -19 ไปด้วยกันสู้ๆ
ไม่ว่ากี่สมัยนายกกระแตก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อบต.หนองหลวงอำเภอ จังหวัด <laughs>
เราทำอะไรกันเนี่ย
ป้องกันโควิด -19 เต็มที่
อสมฉีดวัคซีนหรือยังคะ
แล้วอสม.ตรงนี้ฉีดได้ยังครับ ตรงนี้อยากฉีดไหม <laughs> อยากฉีดไหม อยากฉีดแต่ว่ารอยาอยู่นะครับความกระตือรือร้นที่อบต.หนองหลวงนะพยายามจะทำให้พี่น้องเราตื่นตัวและไปรับวัคซีนให้เสมอภาคกันเนี่ย มีอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าวัคซีนอาจจะยังไม่พอ ตรงนี้นายกคิดยังไงและก็จะทำยังไงต่อไปครับท่าน
ช่วงนี้นะคะก็คงรอจากรัฐบาลนะคะ แต่ถ้ารัฐบาลจัดสรรไม่ได้จริง ๆนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงเราก็พร้อมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ
คือเราดูแลนี่คือป้องกันนะให้เขาตื่นตัวในการป้องกันไปก่อนระหว่างรอใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีมาตรการ ที่ว่าทุกคนมาร่วมไม้ร่วมมือกัน
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็หนองหลวงนี่ไม่ใช่มีคลัสเตอร์อะไรแต่อะไรไม่มีเนาะ
ไม่ค่ะ
อยู่กันสบายๆ
พวกเราอยู่แบบมีความสุขนะคะเพราะพวกเราไม่ประมาทการ์ดเราไม่ตก พวกเราจะร่วมด้วยช่วยกันในการเฝ้าระวัง แล้วก็ไม่ให้ โรคไวรัสโคโรนา 2019 มาทำลายพวกเรา พี่น้องชาวตำบลหนองหลวงของพวกเราจะสู้ไปด้วยกันเพื่อต้านโควิด -19 เย้
<laughs> หนองหลวงเรามีประชากรเท่าไหร่นะฮะ
14,822 คน
ณ ขณะนี้ไม่มีใครติดเลย
ยังค่ะ
โอ้สุดยอดไหมครับ จะมีได้ที่ไหนที่ทำนี้ได้ <laughs> ภูมิใจไหมครับ นี่เป็นเพราะพวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยแหละ นะครับทำให้สกัดกั้นโควิดได้ นะครับ
นายกกระแตนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงอำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลหนองหลวงร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลวงพี่น้องประชาชนร่วมต้านโควิด -19 ไปด้วยกันสู้ๆ
ไม่ว่ากี่สมัยนายกกระแตก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมครับ <laughs> จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นความภาคภูมิใจของสปสช.เขต 8 อีสานเหนือ นะครับจะเห็นว่าไม่มีสักคนเดียวที่ ไปติดโควิดนะแล้วจะขยายผลอย่างเงี้ยไปครบ 7-8 จังหวัด ที่เราดูแลอยู่ยังไงท่านฮะ
ที่นี่เป็น อบต.นำร่อง ที่ใช้งบกองทุนสุขภาพพื้นที่ดูแลประชาชนไม่ให้ติดโควิดแล้วก็ นำ ประชาชนทุกคนนะครับเมื่อวัคซีนพร้อมก็จะพาประชาชนทุกคนไปฉีดวัคซีนเป็นนำร่องนะครับก็จะเผยแพร่ให้ทุกที่ได้ทำตามได้เอาเป็นแบบอย่างเพราะเป็นประโยชน์กับประชาชนทุกคนจริงๆครับ
ปรบมือท่านหน่อยครับ
ในส่วนของการจัดสรรวัคซีนที่จะใช้ในการป้องกันโรคโควิดนะครับให้ชาว อำเภอเฝ้าไร่นะครับ ทาง มิสเตอร์วัคซีนก็คือท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับหลังจากท่านได้รับจัดสรรนะครับท่านก็จะกระจายลงพื้นที่ ตาม บริบทและก็ความเหมาะสมนะครับซึ่ง ประชาชนในพื้นที่อำเภอเฝ้าไร่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับทุกคนจะได้รับวัคซีนแน่นอนครับ
นี่ ปรบมือท่านฮะ
เรื่องนี้
เอกว่ายอด
แต่ว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม <laughs> แล้วก็มีท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นปลัดอบต.เนาะ ท่านไปฉีดแล้วปรากฏว่า <laughs> แข็ง อวัยวะเพศแข็งขึ้นมา หมอก็พยายามจะทำให้มันอ่อนให้กินน้ำเยอะ ท่านระบายความรู้สึก
พอฉีดเรียบร้อยนะครับก็รู้สึกนั่งอยู่ไม่ถึง30นาทีแล้วครับประมาณ5นาทีก็รู้สึกที่อวัยวะเพศนะครับ
มันเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรพี่
ปวดเยี่ยวครับ
<laughs>
ครับผม
แล้วหมอแนะนำให้กินน้ำเยอะๆเหรอหรือไง
หมอก่อนเตรียมตัวในการฉีดนะครับก็ให้ดื่มน้ำเยอะๆนะครับผมก็เลย ดื่มน้ำเข้าไป เหมือนครึ่งแกลลอน ตั้งแต่แรก หลังจากนั้นก็มารอฉีดก็อีกครึ่งแกลลอนเป็น1แกลลอน ครับก็เลยมีผลต่ออวัยวะเพศพอสมควรครับ
เขาเรียกผลข้างเคียงหรือเปล่า
<laughs> ผลข้างเคียงนะ วันนี้มาดูแล้วเห็น ความพร้อมเพรียง ความสมัครสมานสามัคคีไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ กระทั่งวันนี้นักเรียนก็มาร่วมด้วยนี่คือ จุดแข็ง ของหนองหลวง นะครับท่าน
จุดแข็งมากๆที่ไม่ใช่แข็งเหมือนท่านปลัดเนี่ยนะครับ <laughs> อยู่ที่ท่านนายกครับท่านนายกแข็งแรงมากนะครับเข้าใจ แล้วก็พาทุกคนนะครับ ไปสู่ความเข้มแข็งนะครับไปสู่ความปลอดภัยต้องขอบคุณท่านนายกมากเลยอยากจะให้ เป็นตัวอย่างให้ท้องถิ่นอื่นๆเนี่ยนะครับนำแนวคิดนี้ในการดูแลประชาชนเนี่ย ไปใช้ให้กำลังใจครับ
ปรบมือเลยครับ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ชมมามากมายหลายคน ท่านบอกที่แรกตกใจ นึกว่าเสียงควายที่แท้นายคำรณ ทุกๆจังหวัดทุกๆอำเภอสนุกเสมอทุกๆตำบลทุกๆหมู่บ้านผ่านมาผ่านไป สะดวกสบายน้ำใจมากล้น ตอนหลังได้มาร้องเพลงยังเป็นกันเองกับผมคำรณ
เอาอยู่ไหมเนี่ย
เอาอยู่
พี่ป้านาอา
ข่าวดีดี
มากมายหลายคน
กับพี่คำรน
ท่านบอกที่แรกตกใจ นึกว่าเสียงควายที่แท้นายคำรณ ขอบคุณที่จำเสียงได้ร้องเพราะกว่าควายนั่นแหละคือนายคำรณ